เคยสงสัยไหมว่าทำไมฉากอวกาศใน 2001 ถึงได้ดำสนิทและไร้ที่ติขนาดนั้น ทั้งที่ยุคนั้นเนี่ย blue screen green screen ยังมีแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ green screen เนี่ยมีมานานแล้ว แต่มันยัง clean ไม่เนียนเหมือนปัจจุบันเนาะและคำตอบในการถ่ายทำเนี่ย คืองานกรรมกรศิลปะล้วนๆ Kubrick เนี่ยถ่ายโมเดลยานทั้งหมด โดยมีพื้นหลังเป็นสีดำ จากนั้นเขาก็จ้างทีม animator ชาวอังกฤษมาทำในสิ่ง ที่น่าเบื่อที่สุดในโลกนะครับ นั่นคือการใช้มือระบายสีดำทับลงบนแผ่นฟิล์มทีละเฟรม ทีละเฟรม เพื่อสร้างขอบเขตที่คมกริบให้กับยานอวกาศ ลองจินตนาการดู พวกเขาเนี่ยต้องมานั่งระบายจุดดำเล็กๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นเวลาถึง 2 ปีเต็ม แล้วคุณคิดว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่โปรเจกต์สุดทรหดนี้จบลง animator ส่วนใหญ่นั้นหนีตายไปทำงานต่อไปทันทีนะครับ และงานนั้นคือ Yellow Submarine ของ The Beatles มันคือการวิ่งหนีจากโลกที่แม่นยำ เย็นชา และสีดำ ไปสู่โลกที่เต็มไปด้วยสีสัน ความอิสระ และความหลอนประสาทแบบสุดขั้ว